สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับคลิปรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ พี่บุ้งกี่ขอฝากข้อความถึงน้อง3คนนี้นะ เจ้าของคอมเมนต์นี่เลย คนแรกค่ะน้องไอดิน คนที่2น้องเฟิร์ส คนที่3น้องเอเชียนะคะ ID ผิดทั้ง3คนเลยค่ะ ยังไงก็กลับไปเช็ค ID ใหม่แล้วก็มาคอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ใหม่นะคะ ที่สำคัญเลยนะ ต้องคอมเมนต์ชื่อเล่นด้วยทุกครั้งนะคะทุกคน และคลิปนี้พี่บุ้งกี่ก็เปิดให้คอมเมนต์ ID กันแล้วนะคะ อย่าลืมสร้างมาเยอะๆแล้วก็เอามาให้พี่บุ้งกี่รีวิวให้นะกฎกติกาก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือคอมเมนต์ชื่อเล่นพร้อม ID ทุกครั้งเท่านั้นเองค่ะอ้อเกือบลืมอีกอย่างหนึ่งเลย ก็คือผลงานชิ้นนั้นต้องเป็นผลงานที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเท่านั้นนะคะ พี่บุ้งกี่ไม่รับรีวิวผลงานของคนอื่นนะคะมาค่ะพี่บุ้งกี่ไม่พูดเยอะแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันที่ ID แรกกันเลยดีกว่า ID แรกเป็นผลงานของน้องเมรี่ค่ะ น้องเมรี่ทำคาเฟ่ชานมไข่มุกนะคะ เป็นร้านชานมแล้วก็มีคาเฟ่นั่งชิลด้วยนะ แถมยังมีสวนดอกไม้ตรงทางเข้าร้านด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลย พี่บุ้งกี่ให้เต็ม10เลยนะคะสำหรับร้านของน้องเมรี่ร้านของน้องเมรี่นี่ก็ไม่ไกลนะคะ ตั้งอยู่แถวๆโรงเรียนอนุบาลนั่นเองค่ะ เมนูของทางร้านน้องเมรี่นี่ก็มีหลากหลายมากเลยนะคะ ทุกคน น่าจะเพิ่มไก่ย่างส้มตำให้พี่บุ้งกี่หน่อยเนาะ ตอนนี้พี่บุ้งกี่หิวมากๆเลย พี่บุ้งกี่ใกล้จะลงแดงแล้วแหละน้องๆ เพราะว่าคุณหมอสั่งห้ามพี่บุ้งกี่มาว่าไม่ให้ทานส้มตำ3เดือนเลยนะคะ ตายตายแน่ๆเลยพี่บุ้งกี่ไม่รู้จะอยู่ยังไง ชีวิตพี่บุ้งกี่นี่ขาดส้มตำไม่ได้เลยนะทุกคนดูด้านหน้าของคาเฟ่สิคะทุกคนดอกไม้เต็มเลยอ่ะ สวยมากๆน้องเมรี่ พี่บุ้งกี่รู้นะว่าทุกคนกำลังรอ ID น้องเมรี่อยู่ตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะ ขอบคุณสิ่งก่อสร้างสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ น้องเมรี่อย่าลืมสร้างผลงานชิ้นถัดไปมาให้พี่บุ้งกี่รีวิวอีกนะคะ มาต่อกันที่ ID ที่2ค่ะ จะว่าผลงานก็ไม่ใช่นะคะ ฝากข้อความถึงน้องติ๋วด้วยนะคะว่าพี่บุ้งกี่ไม่รับรีวิวผลงานของคนอื่นนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านโฮมบอยของคนต่างชาติค่ะ ยังไงน้องติ๋วก็พยายามสร้างบ้านของตนเอง แล้วส่ง ID มาให้พี่บุ้งกี่รีวิวอีกนะคะ มาต่อกันที่ ID ที่2ของวันนี้ค่ะ ID ที่2ของวันนี้เป็นผลงานของน้องต้นนะคะ น้องต้นบอกว่า ID นี้เป็นผลงานของผมเองนะครับ ผมไปดูแบบอีกช่องหนึ่งมาแล้วผมก็ทำตาม ผลงานอาจจะคล้ายกับช่องนั้น แต่ผมทำเองอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ พี่บุ้งกี่เป็นกำลังใจให้สำหรับมือใหม่หัดสร้างนะคะ ยังไงน้องต้นก็ลองพยายามทำเองนะ จะได้เก่งๆเนาะ แต่ผลงานชิ้นนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะ เป็นสถานที่แต่งงานริมชายหาดที่สวยมากๆเลย อันนี้พี่บุ้งกี่ชมจากใจจริงเลยนะ สวยจริงๆ สวยมากๆ และแบบว่ายิ่งมาตั้งอยู่บริเวณใกล้ชายหาดนะ ทุกคนลองดูมุมทางนี้สิ นี่เลยค่ะ มุมที่มองเห็นชายหาดนะทุกคน แล้วก็มีกลีบซากุระร่วงลงมา โอ้โห ทั้งสวยทั้งโรแมนติกเลยอะอยากแต่งงานเลยนะ เห็น ID ของน้องต้น ID นี้ เก่งมากๆเลยค่ะ น้องต้นยังไงก็ลองสร้างเองแบบไม่มีแบบดูนะ เพราะว่าช่องพี่บุ้งกี่นี่มือใหม่ก็เยอะนะคะ หัดทำกันเยอะทั้งนั้นเลย พี่บุ้งกี่ก็ไม่รังเกียจนะคะ พี่บุ้งกี่ก็นำผลงานมารีวิวกันให้ทุกคนเลย มุมนี้เป็นมุมโปรดของพี่บุ้งกี่ค่ะ ของกินเนี่ยชอบ <laughs> โอเคค่ะ น้องๆคนไหนกำลังรอ ID ของน้องต้นอยู่ ID ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน พี่บุ้งกี่การันตีเลยค่ะ สวยมากๆ สวยจริงๆ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่ 3 ของวันนี้แล้วค่ะ ผลงานชิ้นที่ 3 ของวันนี้เป็นผลงานของน้องน้ำขิงค่ะ น้องน้ำขิงคนเดิมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านกันก่อนเลยดีกว่า นี่เลยน้องน้ำขิงทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของบ้านด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนชิลๆที่นั่งชิลๆแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ แต่พี่บุ้งกี่ก็จะงงๆนิดนึงนะทำไมสร้างไว้นอกรั้วบ้าน ระวังโจรจะมาขโมยเอาสระว่ายน้ำเด้อน้องน้ำขิงเดี๋ยวจะหาว่าพี่บุ้งกี่ไม่เตือนเด้อ นี่เลยค่ะ เปิดประตูรั้วบ้านเข้ามาก็จะเป็นที่นั่งซักผ้าแล้วก็มีเครื่องซักผ้าราวตากผ้าอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ ทุกคน เป็นไงล่ะสไตล์น้องน้ำขิงนี่สุดยอดไหม ตรงนี้เป็นมุมรับแขกค่ะ แล้วก็มีมุมอ่านหนังสือ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นชั้นวางทีวีนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านนี้เลยค่ะทุกคน เป็นมุมโปรดพี่บุ้งกีนั่นเองค่ะ มุมตู้เย็นแล้วก็เหมือนกับพี่บุ้งกีตั้งใจไว้เลยว่าต้องมีของในตู้เย็นแน่ๆเลย และก็ไม่ใช่แค่ของในตู้เย็นด้วยนะคะทุกคน ชั้นวางของข้างตู้เย็นหรือแม้กระทั่งเตาแก๊สก็มีของกินให้พี่บุ้งกีด้วย แล้วก็ตัวบ้านของน้องน้ำขิงนี่จะเป็น2ชั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้น2ค่ะ บ้านสวยและรวยมากด้วยนะคะ นี่วางเงินเป็นปึกๆเลย มุมทางนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นคอมอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่บริเวณชั้น2นะคะ นี่ชอบมากเลยชั้นวางของพี่บุ้งกี่ชอบอะไรที่มันสมจริงนะคะ มันเหมือนบ้านจริงๆเลย สวยมากเลยค่ะน้องน้ำขิง นี่ก็จะเป็น ID ของน้องน้ำขิงนะคะ น้องๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวชมบ้านน้องน้ำขิง ID ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ขอบคุณบ้านน่ารักน่ารักนะคะ น้องน้ำขิง แล้วก็ถึงคิวผลงานชิ้นที่ 4 ของวันนี้แล้วนะคะ ผลงานชิ้นที่ 4 ของวันนี้เป็นผลงานของน้องยูกิค่ะ น้องยูกินี่เก่งมากๆเลยนะคะทำร้านเกมไม่มีเสาด้วยนะ โอ้หยอกๆนะคะ <laughs> พี่บุ้งกีหยอกเล่นมันไม่มีเสาจริงๆอ่ะแล้วมันตั้งอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> น้องมีความสามารถมากเลยนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในร้านของน้องยูกิค่ะ เป็นร้านคอมเล็กๆนั่นเองนะคะ ทุกคน มีมุมอ่านหนังสือการ์ตูนด้วยนะ ส่วนมุมทางนี้ค่ะ เป็นมุมของกินนั่นเอง นี่ก็เป็นมุมโปรดของพี่บุ้งกีอีกแล้ว ของกินเต็มเลย แต่น้องๆยังเป็นเยาวชนอยู่งดดื่มเบียร์ดื่มเหล้านะคะทุกคน มุมทางนี้น่าจะเป็นมุมของคนดูแลร้านเนาะ ส่วนทางนี้ค่ะเป็นห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำมันเล็กไปนะน้องยูกิพี่บุ้งกีไม่ค่อยเก่งในการรีวิวที่แคบๆ โอเค เดี๋ยวเราไปมุมถัดไปกันเลย ทางนี้เลยค่ะ น้องๆคนไหนที่เบื่อเล่นเกมก็ขึ้นมาเล่นเครื่องดนตรีที่อยู่บนชั้นดาดฟ้าได้เลยนะ นี่ก็จะเป็น ID ของน้องยูกิค่ะ ใครที่เบื่อเบื่อบ้านก็มานั่งเล่นเกมที่ร้านน้องยูกิได้นะคะทุกคน มาถึง ID ที่ 5 ID สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็น ID มหาวิทยาลัยซากุระนั่นเองค่ะ ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องน้ำชาค่ะ ตั้งอยู่แถวแถวบริเวณโรงเรียนอนุบาลนั่นเองค่ะ พี่บุ้งกี่ว่ามหาวิทยาลัยของน้องน้ำชานี่เล็กไปไหมอะแต่ โต๊ะกินข้าวนี่คือเยอะมากเลยนะ แสดงว่าข้างในต้องจุคนได้เยอะมากๆเลยใช่ไหมน้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูตึกข้างๆตึกเรียนกันเลยดีกว่า ตึกตรงนี้น้องเขียนป้ายไว้ข้างบนบ้านว่าเป็นห้องปกครองนั่นเองค่ะ ห้องปกครองนี้เป็นห้องเชือดพี่บุ้งกีเลยนะ พี่บุ้งกีไม่ชอบเลย กลัวมากๆห้องปกครองเนี่ย ส่วนด้านในนี้ก็คือเหมือนเมื่อกี้นี้เลยค่ะ พี่บุ้งกีไม่ค่อยสันทัดในการรีวิวสิ่งก่อสร้างที่มันแคบๆอะน้อง มันเดินยากมากเลยนะ นี่เห็นมันรีวิวยาก ตรงนี้น้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นเพลงที่น้องชอบร้องให้เพื่อนฟังก็เพลงกามูกิกี้ตุตุอะไรก็ไม่รู้ <laughs> พี่บุ้งกีไม่รู้จักเพลงนี้ โอเค ขอออกจากที่แคบๆมาที่สูดอากาศบริสุทธิ์นะ ขอมาตรงที่กินข้าวเลยละกัน และพี่บุ้งกีก็ขอจากน้องๆตรงที่กินข้าวเลยนะคะ นี่แต่ไอศครีมน่าทานมากเลยน้อง น้องน้ำชาทำที่กินข้าวได้น่ารักมากๆเลยนะเนี่ย ทำให้พี่บุ้งกีอยากอาหารขึ้นมาเลย โอเคค่ะ พี่บุ้งกีขอจากกันที่คลิปของน้องน้ำชานะ ขอบคุณ ID สวยๆของน้องน้ำชานะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ